สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง Sportbar News ค่ะวันนี้มาอัปเดตผลการแข่งขันฟุตบอลคาราบาวคัพฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง-สองพันยี่สิบสาม ในรอบรองชนะเลิศนัดที่สองค่ะผลปรากฏว่าค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เปิดบ้านเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้ สองประตูต่อศูนย์ค่ะโดยได้ประตูจากอองโตนี่มาร์ซิยาลค่ะในนาทีที่ เจ็ดสิบสาม และเฟร็ดในนาทีที่ เจ็ดสิบหก ค่ะทำให้สกอร์รวม สอง นัดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้ ห้า ประตูต่อศูนย์ค่ะซึ่งก็ส่งผลให้พวกเขาผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในศึกคาราบาวคัพไปพบกับสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่สนามเวมบลีย์ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ค่ะและนี่ก็เป็นผลการแข่งขันฟุตบอลคาราบาวคัพฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง-สองพันยี่สิบสาม รอบรองชนะเลิศนัดที่สองที่ Sportbar News นำมาอัปเดตและนำมาฝากให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังในวันนี้ค่ะ